สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
PEUGEOT 208 ถือเป็นรถยนต์ซุปเปอร์มินิกลุ่ม B ในยุโรปที่ผลิตโดย PEUGEOT ผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติฝรั่งเศส ซึ่งล่าสุดทางค่าย PEUGEOT เตรียมปรับแผนเพื่อสู้ศึกตลาดรถยนต์ไฟฟ้ากับบรรดาแก๊งรถยนต์ EV จากจีน โดยการเตรียมเปิดตัว PEUGEOT E-208 รถยนต์ไฟฟ้า 100% ขนาดเล็ก เจเนอเรชันที่ 2 ที่มาในรูปแบบแฮทช์แบ็ก 5 ประตูในปี 2024 นี้ที่ประเทศไทย สำหรับ PEUGEOT E-208 ที่ทางค่าย PEUGEOT ที่จะนำเข้ามาทำตลาดในบ้านเรานั้น จะเป็นการนำเข้ามาจัดจำหน่ายโดยบริษัทเบลฟอร์ดออโตโมบิลประเทศไทยจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทที่อยู่ในเครือของ Millennium Auto Group โดยจะเป็นการนำเข้ามาทั้งคันจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซีย โดย PEUGEOT E-208 รุ่นปี 2024 คันนี้ จะมีการออกแบบในสไตล์ของรถแฮชแบ็กไฟฟ้ารุ่นใหม่ ซึ่งจะเป็นรุ่นปรับโฉม ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้รับการเปิดตัวไปแล้วในยุโรปและอเมริกาใต้ เมื่อช่วงกลางปี 2023 ที่ผ่านมา ซึ่งรูปร่างหน้าตาของ PEUGEOT E-208 รุ่นปี 2024 จะมีความหล่อเหลา สปอร์ต และคมเข้ม ที่มากับกระจังหน้าที่ได้รับการออกแบบใหม่ในรูปทรงตัวยูขนาดใหญ่ พร้อมติดตาสัญลักษณ์ใหม่ที่เป็นรูปหัวสิงห์เข้ามาทดแทนโลโก้เดิมที่เป็นตาสิงห์แบบเขย่ง โดยในตัวกระจังหน้าจะมีการดีไซน์เป็นรูปกราฟิกที่เป็นเส้นเดียวกับสีตัวถังรถ ให้ดูกลมกลืนและลงตัวอย่างมาก รวมถึงชุดไฟหน้าก็จะได้รับการออกแบบใหม่ที่มากับ LED โปรเจคเตอร์แบบ 3 ดวง โดยมาพร้อมกับไฟ Daytime Running ที่รับ DNA มาจาก PEUGEOT รถไฮเปอร์คาร์ในตัวแข่งในสนาม ที่เป็นกรงเล็บแนวตั้งยาว 3 อันขนาดใหญ่ นอกจากนั้นยังมาพร้อมกับล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 16 นิ้ว แบบ two-tone ปัดเงา และขนาด 17 นิ้วแบบ diamond cut ที่ออกแบบเป็นรูปทรงตัว X มาพร้อมตัวอักษร E สีฟ้าและสีขาวที่ติดอยู่ที่เสา C ด้านท้าย ส่วนตัวชื่อเต็มของ E208 จะถูกแปะไว้ที่ฝากระโปรงด้านท้าย รวมถึงด้านท้ายจะติดตั้งชุดไฟท้าย LED ที่เชื่อมต่อเข้าหากันทั้งสองฝั่ง ด้วยแถบชิ้นงานสีดำที่มาพร้อมกับชื่อแบรนด์ PEUGEOT ขนาดใหญ่ที่กั้นไว้ตรงกลาง ขณะที่ตัวกันชนท้ายจะมาในแบบสี two-tone เสริมความสปอร์ตด้วยสปอยเลอร์หลังคาสีดำ เข้ามาที่ภายในห้องโดยสารก็จะมากับเบาะที่นั่งที่มีทั้งแบบหุ้มด้วยผ้าและหนังอัลคันทาร่าสีดำ เดินตะเข็บด้ายด้วยสีเขียว ส่วนแผงแดชบอร์ดจะมากับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมโลโก้ PEUGEOT ใหม่ และมาตรวัดดิจิตอลขนาด 10 นิ้ว รวมทั้งยังได้รับการติดตั้งหน้าจอ Infotainment ขนาด 10 นิ้ว ที่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบ iConnect ส่วนในด้านพละกำลังขับเคลื่อน อ้างอิงข้อมูลในเวอร์ชันที่เปิดตัวไปแล้วในยุโรปนั้น ก็จะได้รับการติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุด 156 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 260 นิวตันเมตร โดยถูกติดตั้งแบตเตอรี่ที่มีขนาดความจุ 51 กิโลวัตต์อาว ซึ่งเมื่อชาร์จไฟจนเต็มจะสามารถวิ่งได้ร่างกาย 400 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP โดยรองรับการชาร์จแบบ DC ขนาด 11 กิโลวัตต์อาว ที่จะชาร์จจาก 20% ถึง 80% ได้ภายในเวลา 25 นาที ด้วยกำลังไฟฟ้าสูงสุด 100 กิโลวัตต์ ส่วนในด้านระบบความปลอดภัย และระบบช่วยเหลือการขับขี่ ก็จะได้รับระบบควบคุมความเร็วคงที่แบบปรับได้ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลนแบบ Active ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบเตือนความสนใจของผู้ขับขี่เป็นต้น และสำหรับ PEUGEOT E-208 รถแฮชแบ็กไฟฟ้ารุ่นปี 2024 คาดว่าจะได้ยนต์โฉมในไทยอย่างเป็นทางการในช่วงปลายปี 2024 นี้ หรืออย่างเร็วสุดอาจจะเป็นในช่วงกลางปี โดยจะเป็นการนำเข้ามาทั้งคันจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซีย ส่วนสนนราคาคาดว่าจะอยู่ราวๆ1 ล้านบาท ซึ่งทั้งหมดเป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นวันเปิดตัว รวมถึงสเปค และราคาจำหน่าย ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ